เอาเร็ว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 นี่มาเร็ว มาเร็วนี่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  เห็นยัง นี่แดง นั่นน่ะ เห็นไหม ไม่กล้าลงใช่ไหมขี้เลนใช่ไหม ขี้เลนลึกใช่เปล่า นู่นตัวใหญ่ว้าว เร็วตัวใหญ่ เร็วเร็วเร็วโอ้โหวิ่ง เปไม่ลง ได้ไหม โอ้เลนมันลึกครับลงไม่ได้ครับ เออ โอ้เป๋ใจสู้จริงๆเลย ขาไม่ค่อยดีนะครับโอ้ไปแล้ว เออ เร็วเร็วเอา มาลุ้นปลากันครับ เป๋นี่เขาจะจริงจังมากนะครับ คราวก่อนมาเป็นบ่อเลนนะครับอีกบ่อ ตัวอื่นกลับหมดเลยเหลือเป๋ตัวเดียว สลบสลายครับ เลนเลนจมขา ไหนหายไปไหนแล้วปลา มันลงน้ำลึกไปแล้วอ่ะ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน นะ เอา ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เร็วเร็วปั๊บโอ้ไม่ทัน ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวมันหนุ่ยจะตกด้วย โอ้เล่นลึกสงสารเป๋ ไหนอ่ะลงลงน่นไปแล้ว เอาเอาเอา สนุกเลยครับทีนี้สนุกเลยครับ เรียนลึก พร้อมมาทางนี้เนี่ยพร้อมพร้อม เอ๊ะ โอ้เห็นปลาทางโน้นวิ่งไปแล้วเห็นปลาวิ่งโอ้ไกลโน้นโอ้ไปแล้วไป โอ้โอ้ โอ้ ดูเดือดมากครับ โอ้น้ำกระจายเลย โอ้ได้ว่ะโอ้ได้แล้วเออเป๋นี่เขาจับปลาเก่งนี่มะหนุ่ยไม่เคยรู้นะว่าเขาจับปลาเก่งกับเพื่อนนี่ โอ้ได้อีกแล้ว อีกแล้วครับ เอาเอาเอา เอา เอาดิ สนุกใหญ่แล้ว โอ้สนุกกันใหญ่แล้วเอา เอา เฮ้ยอย่าขึ้นไปบนตูดท่อนะเว้ย <laughs> แดงมานี่แดง เออ <laughs> กระโดด แดงแดงแดงมานี่มา เน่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  จับปลานะอย่าไปจับปูนะปูหนีบลิ้นขาดเลยนะ <laughs> เร็วเร็วเร็วนี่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 ตัวเล็กตัวเล็ก นั่นน่ะปลาใช่ป่ะ อ้าวปู <laughs> เจอปูแล้ว เฮ้ยปูหนีบไอ้แดง แดง เฮ้ยเดี๋ยวปูหนีบ ร้องจ้าอะปูหนีบอ่ะเฮ้ย เจอปูครับเจอปู เจอปูนาแล้ว เอาเห็นแล้วทางนู้นไปแล้วไปแล้วครับ โอ้ สนุกจริงๆเอาโน่นโน่นโน่น โอ้ โอ้เบ โอ้ขมุบขมอม ล้มลุกคลุกคลาน ล้มลุกคลุกเลน มาแล้วครับ วิ่งกันวุ่นเลย เด็กๆ เห็นเปล่าน้ำไม่ไหลแล้วปลามันแอบหมดแล้ว นู่นนู่นนู่น เป๋มีการมุดน้ำด้วย วันนี้เอ่ออ้วนอายุเยอะแล้วเหรอนั่งดูเด็กๆเหรอ เอา เร็ว เอาเลย โอ้โหเป๋ ลุยแหลกเลยเป๋ อ้าวเป๋ได้อีกแล้วนะครับ โอ้ เก่งจริงๆเป๋นี่ ถึงขาจะไม่ค่อยดีแต่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่จะแย่งอีกนะนะ เอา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 แดงเอาให้ได้สิ เออ ไปไปทางโน้นสิ เอาไปไหนอย่าลงน้ำลงน้ำเลยเสร็จเลย ก็เพื่อนแย่งนะครับ สำหรับวันนี้มะหนุ่ยก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมะหนุ่ยด้วยนะครับสวัสดีครับ